ครับสวัสดีครับ พบกับผมแซ้งค์ลูกชาวไร่
เสียดายเลย
ครับ คลิปนี้มา
คุยแล้วก็เมาทั้งวันนะนะ
อยู่ที่ไร่มอสูงนะเพื่อนนะก็จากบ้านมาประมาณ20 โลนะเพื่อนนะ นี่ก็มากัน3 คนนะเพื่อนนะ พ่อกับแม่นะ ก็ผม
โอ้เมาจนลูกหนีไปทำงาน
ขี่รถกระบะมานะเพื่อนนะแล้วก็พ่อก็ขี่รถไถมานะเพื่อนนะ นี่นะพ่อก็กำลัง
ด่ามัน
ไถที่นะเพื่อนนะแล้วก็จะเตรียมหว่านขี้หมู นะ ส่วนเราก็ นี่นะ มันระยอง5นะพอบอกนะนี่ ก็เตรียมทอนมันนะเพื่อนนะสับมัน เตรียมจะจิ้มนะก็หยอดยาเร่งรากอะไรนะเตรียมเรียบร้อย นะเพื่อน ปลูกไปเลยเนี่ยนะ ที่ไถเนี่ยนะ ประมาณพื้นที่อะไรนะ
10 ไร่
10 ไร่นะเพื่อน เนี่ย10 ไร่ เดี๋ยว มันเทศก็เริ่มจะขุดแล้วนะเพื่อนนะ มันเทศก็เริ่มจะขุดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหัวกันนะว่าจะใหญ่ไหม จะมีหัวไหม หรือว่ามันจะหลงงามหรือว่ามันจะยังไงนะ <laughs> มาดูกันนะ แล้วก็เตรียม ถอนมันให้หมดนี่นะเพื่อนนะหมดกองแล้วมีตรงนู้นนะไก่นู่นเลยอีกกองนึงนะตรงทาง นะแล้วก็ ถอนให้เสร็จนะเขาก็จะมายกล่องนะ แขกเขาก็จะมายกล่องสั่งไว้นะ นี่แล้วก็ เอางี้ให้เสร็จก่อนนะ ก็จะเตรียมหว่านขี้หมู มีอะไรไหม <laughs> มีอะไรมั้ง ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนะ ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ไหวไม่ไหวก็ขับรถ
อ่ะ
กู